จีนได้เปิดสถานีไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นเขื่อนยักษ์ที่อยู่ต้นแม่น้ำแยงซี สำนักข่าวซินหัวได้รายงานว่าจีนได้เปิดดำเนินการไป๋เฮ่อทาน สถานีไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่แห่งใหม่ของจีน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำจินซาตอนต้นของแม่น้ำแยงซี ตรงรอยต่อระหว่างมณฑลยูนาน อวิ๋นหนาน และมณฑลเสฉวน ซื่อชวน ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยสถานีไฟฟ้าพลังน้ำไป๋เฮ่อทานมีหน่วยผลิตไฟฟ้าระดับล้านกิโลวัตต์ สิบหก หน่วย ทำให้มีกำลังการผลิตติดตั้งรวม สิบหก ล้านกิโลวัตต์ ครองตำแหน่งสถานีไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยไป๋เฮ่อทานได้เริ่มกักเก็บน้ำในเขื่อนเมื่อเดือนเมษายนปีนี้ โดยตัวเขื่อนเป็นแบบโค้งสองเท่าแล้วก็มีความสูงพิเศษด้วยจุดสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบเก้า เมตร แล้วก็มีความยาวในส่วนโค้งถึง เจ็ดร้อยเก้า เมตรด้วยกัน ทั้งนี้ไป๋เฮ่อทานเป็นสถานีไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ที่สุดอันดับสองของจีนรองจากโครงการเขื่อนสามผา Three Gorges Dam ในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีน และหากวัดปริมาณกำลังการผลิตติดตั้งแล้ว การสร้างโดยไป๋เฮ่อทานได้ดำเนินการโดยบริษัท China Three Gorges Corporation โดยทั้งนี้โดยไป๋เฮ่อทานเดินเครื่องอย่างเป็นทางการแล้วด้วยหน่วยผลิตไฟฟ้าสองหน่วยเริ่มเปิดดำเนินงานในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน โดยคณะเจ้าหน้าที่และคนงานก่อสร้างเข้าร่วมพิธีเปิดดำเนินงานของหน่วยผลิตไฟฟ้าทั้งสองรวมถึงตรวจดูความเรียบร้อยด้วย